ท่อก๊าซปลอดภัยคนไทยยิ้มได้ ตอนชุมชนร่วมป้องกันการลุกล้ำแนวท่อส่งก๊าซธรรมชาติและช่องทางการติดต่อปตท.เมื่อไหร่ก็ตามที่เราเห็นป้ายคำเตือนแนวท่อส่งก๊าซธรรมชาติของปตท.นั่นแสดงว่าใต้ดินลึกลงไปอย่างน้อย หนึ่งจุดห้า เมตร มีแนวท่อส่งก๊าซวางอยู่ และมีระยะระมัดระวังเพื่อความปลอดภัยสำหรับกิจกรรมใดๆที่มีความเสี่ยงต่อแนวท่อก๊าซธรรมชาติเป็นระยะข้างละ ยี่สิบ เมตร จากแนวป้ายคำเตือน ซึ่งกิจกรรมที่มีความเสี่ยงต่อแนวท่อส่งก๊าซธรรมชาติไม่ว่าจะเป็นการขุด เจาะ ตอก ถมดิน เผาสิ่งของใดๆ การกองวัสดุ การปลูกต้นไม้ยืนต้น และการนำเครื่องจักรกลหนักเคลื่อนที่ผ่านบริเวณแนวท่อส่งก๊าซธรรมชาติ รวมถึงสิ่งปลูกสร้างต่างๆ ตั้งแต่อาคาร บ้านเรือน จนไปถึงเพิงขายสินค้า หรือการกระทำใดๆ ที่อาจทำให้เกิดอันตราย และเป็นอุปสรรคต่อการเข้าบำรุงรักษาท่อส่งก๊าซธรรมชาติ และอาจทำให้ท่อส่งก๊าซธรรมชาติได้รับความเสียหาย จนทำให้เกิดการรั่วไหล และเป็นอันตรายต่อผู้รุกล้ำอีกด้วย แต่อย่างไรก็ตาม หากมีความจำเป็นต้องเข้าไปดำเนินกิจกรรมใดๆในบริเวณแนวท่อส่งก๊าซธรรมชาติ ให้ติดต่อเจ้าหน้าที่ปตท.ก่อนทุกครั้ง โดยเจ้าหน้าที่ปตท.จะเข้าไปตรวจสอบเพื่อความปลอดภัยและให้คำแนะนำในการยื่นขออนุญาตต่อสำนักงานกกพ.เพื่อให้กิจกรรมนั้นๆ สามารถดำเนินการได้อย่างถูกต้องตามกฎหมาย เพราะหากไม่ขออนุญาตจะมีความผิดทางกฎหมาย จึงอยากฝากบอกทุกคนว่าระบบท่อส่งก๊าซธรรมชาติเป็นโครงข่ายพลังงานที่สำคัญของประเทศ เราทุกคนต้องช่วยกันเฝ้าระวัง ดูแลความปลอดภัยของท่อส่งก๊าซธรรมชาติในชุมชน โดยหากพบเห็นผู้รุกล้ำสามารถโทรแจ้ง หนึ่งห้าสี่ศูนย์ ได้ทันที ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ